กลับมาสนุกกันต่อครับกับรายการอักษรล่า แสน
The Alphabet Thailand ครับ
และรอบนี้มันมาแข่งขันแบบประมูล
ในรอบนี้จะมีคำปริศนาทั้งหมด สี่ คำ คำละ สอง คะแนน โดยจะมีคำใบ้และตัวอักษรตั้งต้นให้ ซึ่งทั้งสองทีมจะต้องสู้กันด้วยการประมูลตัวอักษร โดยทีมที่กดได้ก่อนจะมีสิทธิ์เริ่มและจบการประมูล ทีมใดที่สู้โดยใช้ตัวอักษรต่ำที่สุด จะได้สิทธิ์ในการไขคำปริศนานั้น หากตอบผิดคะแนนจะกลายเป็นของอีกทีมทันที
ผมขออนุญาตสรุปคะแนนนิดนึง
โอ้ยอย่าสรุปเลย
ขอไข่มีอยู่ห้าคะแนนนะครับ
ครับ
กอไก่หนึ่งคะแนนถ้วน
แต่เราก็ยังมีสิทธิ์ตามทันเพราะคำเนี่ยมีมูลค่าถึงคำละสองคะแนน ครับผม มาเริ่มที่คำแรกดีกว่านะคำแรกนะครับมีมูลค่าสองคะแนนผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ ของพวกคุณคือ โยนความผิด
เริ่มประมูลที่แปดตัวอักษร ประมูลครับ
กอไก่ก่อนครับ เริ่มที่แปดตัวอักษรครับประมูลที่
หก
อืม
มั่นใจที่หกแล้วฮะ
หก
ชัวร์นะ
ครับ ชัวร์ครับ
เราตามอยู่นะไม่ศูนย์ตอบไปเลย
เดี๋ยวมันจะศูนย์ยาวไง
อ๋อ อ่ะตกลงหกตัวอักษรครับ
เอาละครับ
ประมูลที่หกตัวอักษร
ตอนนี้ ขอไข่มีสิทธิ์ตอบนะครับถ้าจะตอบต้องน้อยกว่า
ห้าค่ะ
ห้าตัวอักษรถ้าขึ้นมามั่นใจตอบได้แน่นอน ห้าตัวอักษรครับขอไข่ยกให้กอไก่ที่ห้าตัวอักษรครับ
ตอนนี้ครับกลับมาที่ทีมกอไก่ครับต้องต่ำกว่าห้าหรือโยนกลับมาให้ขอไข่เล่นครับ
เล่นแล้วกันลองดู
เล่นแล้วกันครับเอา
ต่ำกว่าห้า
สี่
สี่
มั่นใจที่สี่
อืม
แน่ใจนะ
แน่ใจครับ
ถ้าคุณตอบถูกสองคะแนนนี้เป็นของคุณตอบผิดสองคะแนนนี้จะเป็นของขอไข่ทันที
ครับ
ครับ
มั่นใจที่สี่ตัวอักษรนะครับ
มั่นใจครับ
เล่นเองครับสี่ตัวอักษรครับ มั่นใจนะมองตาดูว่างๆ
ไม่ผมมั่นใจว่าเขาตอบได้ไงคือถ้าผมไม่เล่นเขาตอบได้แน่นอน
อ่า
เรามั่นใจในสมองเขาครับ
เอาจริงๆถ้าเกิดโยน โยนกลับมาตอนนี้ศูนย์ตอบได้ไหมฮะ
ได้ ได้ค่ะ
อ้าว
สี่ตัวอักษรนะครับผมขอตัวช่วยสี่ตัวอักษรครับ คำใบ้คือโยนความผิดคำตอบของคำนี้คือ
ลำไม่ดีโทษปี่โทษกลองครับ
ถ้าตอบถูก ได้สองคะแนน
ครับ
ตอบผิดสองคะแนนนี้เป็นของขอไข่นะครับ
ครับ
ลำไม่ดีโทษปีโทษกรองเป็นคำตอบที่ ถูกต้องมาแล้วมาแล้ว โหตอนนี้นะฮะคะแนนเราเริ่มขยับมาใกล้กันมากขึ้น
ไม่เป็นไรข้อต่อไปนะคะหนูหนูทั้งสองต้องเอาคะแนนมานะคะ
ค่ะ
ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
เออโทษนะฮะได้นี่คือเรื่องคะแนนเหรอฮะ
มานี่เร็วรู้นะคิดอะไรอยู่
ไม่รู้เห็นน้องตอบมาได้ค่ะ
เรานี่ก็ใจง่ายเหลือเกิน
ครับผม
สู้คำต่อไปนะตอนนี้คะแนนนะฮะกอไก่ตามมาแล้วครับเป็นสามต่อห้าคะแนนคำต่อไปครับพวกคุณครับมีมูลค่าสองคะแนนพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ของข้อนี้คือ ยิ่งใหญ่
เริ่มประมูลที่หกตัวอักษร เริ่มประมูลครับ ไวมากขอไข่มาก่อนนะครับ
โห มือไวใจเร็วมาก
คือยิ่งใหญ่ฮะเริ่มประมูลได้ที่หกตัวอักษร เราจะเลือกประมูลเท่าไหร่ดีครับ
สี่ค่ะ
มั่นใจที่สี่นะฮะ ถ้าถ้าเขาโยนกลับมาสี่ตอบได้แน่นอน
ค่ะ
มั่นใจที่สี่ตัวอักษรครับ
สบายๆเลยเพราะว่าตอนคุณฮันพูดเนี่ย
ฮะ
สี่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 ปากสั่นไม่มั่นใจ
ผมมั่นใจมากครับ
สี่นะ
ไปได้แล้วครับผม
กลับมาที่ทีกอไก่ครับสี่ตัวอักษรครับต้องต่ำกว่าสี่ครับ
เอาสามแล้วกันครับ
ยืนยันที่สาม
ครับสามครับ
กอไก่สรุปแล้วครับยืนยันประมูลที่สามตัวอักษรครับ
เอาละครับตอนนี้สถานการณ์กลับมาที่ขอไข่นะฮะคุณมีสิทธิ์ตอบนะครับแต่ต้องประมูลให้น้อยกว่าสามหรือถ้าไม่ไหวสามารถโยนกลับไปเขาตอบได้ครับ
ส่งมาให้ฉันฉันรับไว้เอง
สองไหวไหมสองน้อยไปหรือเปล่า
สองค่ะ
ตอบเองเหรอฮะ
สอง
ตอบเองและมั่นใจที่สองตัวอักษรครับ
ยืนรอรับคะแนนเลย
รอดูนะฮะ
รอเลย
สองตัวอักษรนะครับผมขอสองตัวอักษรครับ
ว้า
คำใบ้คือคำว่ายิ่งใหญ่คำตอบคือ
กล้าได้ไม่ใช่หนู กล้าได้กล้าเสีย
มีเวลานะครับมีเวลานะครับ
หมดเวลาครับตอบมาก่อน
เลือก
ยิ่งใหญ่ครับอะไรยิ่งใหญ่มั้งยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่
ไม่ต้องทำอะไรเลย
หมดเวลาแล้วนะครับนั่นหมายความว่าสองคะแนนนี้เป็นของทีมกอไก่
ไม่ต้องทำอะไรเลยก็มีคะแนนเท่ากันแล้วห้าต่อห้าคะแนน
ตอนนี้ขอไข่ก็ยังหาคำตอบไม่เจอใช่ไหมฮะกอไก่ทราบไหมครับ
ทราบไหมครับ
ทราบครับ
คำตอบคือ
อลังการงานสร้าง
ถูกต้องด้วย
บีเบาๆพอ
ฮะ
น้องเป็นผู้หญิง เกรงใจน้องเขา
ไม่มั่นใจก็บอก
ครับผม
สลับที่ดีกว่าเผื่อฮวงจุ้ยอาจจะไม่ดี
อ้าวเอาแล้วเอาแล้ว
เล่นฮวงจุ้ยกันแล้ว
เล่นของเหรอเล่นของเหรอ
แก้ห่วงจุ้ยเรียบร้อยนะฮะตอนนี้คุณผู้ชมครับคะแนนเสมอกันอยู่ที่ห้าต่อห้าคะแนนนะครับ
มาดูกันต่อดีกว่าครับว่าข้อต่อไปนะครับทีมกอไก่จะสามารถขึ้นนำได้หรือเปล่าพร้อมนะครับ ผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
คำใบ้ในข้อนี้คือ สมัครงาน
เริ่มประมูลที่หกตัวอักษร ประมูลครับ
ขอไก่ก่อนครับ
ช้านิดเดียว
มาแล้วมาแล้ว
สมัครงานฮะ
สี่ไปเลย ใส่สี่ไปเลยก็ได้ครับ
เออใส่ซีซีซีเลยครับ
สี่ ครับอย่าตื่นเต้นดิ
ลักษณะเหมือนจะไก่แต่ไม่เตรียมนะครับ
มั่นใจแล้ว
ครับผม
สรุปครับกอไก่เลือกประมูลที่สี่ตัวอักษรครับ
ครับ
สี่ตัวอักษรครับขอไข่ครับตอนนี้นะฮะคุณมีสิทธิ์ได้ตอบแล้วนะครับ และ คุณจะประมูลที่เท่าไหร่ครับ
สามค่ะ
เล่นอีกแล้ว
มั่นใจใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
เอาละครับ
ดูหน้า
ขอไข่มั่นใจที่สามตัวอักษรครับ
รอ ดูลักษณะไม่ค่อยมั่นใจเลยอะ
มั่นใจอยู่ครับ
สามนะ มั่นใจอยู่นะ
ครับผม
ไม่ต้องมาบังลาย สามตัวอักษรต่ำกว่าสามหรือถ้าไม่มั่นใจโยนกลับให้เขาตอบครับ
สองครับ
มั่นใจที่สอง
มั่นใจที่สอง
เล่นเองที่สองนะ
เล่นเองครับผม
ผมขอสองตัวอักษรครับ คำใบ้คือสมัครงานคำตอบของคำนี้คือ เร็ว
หมดเวลา
เร็ว
หมดเวลา
คำใบ้คือสมัครงานคำตอบคือ
หมดเวลา
สองคะแนนนี้ควรเป็นของกอไก่แต่ตอบไม่ได้กลายเป็นของขอไข่ได้ไปสองคะแนน
คุณฮันครับ
ค่ะ
คุณตอบข้อนี้ได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
ตอบว่า
รูปถ่ายสองนิ้วค่ะ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ ง่ายๆเลยเวลาสมัครงานใช่ไหมฮะคุณก็ไปถ่ายรูปนี่สองนิ้วอย่างนี้นี่อ่า
ก็ไม่กินมึงแย่
เดี๋ยวเด็กๆเข้าใจผิดหมดโอ้ต่อไปใครจะสมัครงานแกรมมี่สมัครงานช่องวันมาเลยครับสองนิ้วอย่างนี้ โดนแอดมินด่านะฮะ
ครับผม
ถ่ายรูปสองนิ้วคือรูปที่มีสองนิ้วเป็น portrait
อ่า ใช่แล้วก็แปะหัวกระดาษ
นะครับ เออ
เอาละครับสรุปคะแนนอีกครั้งหนึงนะฮะตอนนี้ขอไข่ขึ้นนำเป็นเจ็ดต่อห้าคะแนนครับ
ต้องสู้แบบต่อเนื่องนะครับเพราะว่าโอกาสนี้ยังเป็นของคุณอยู่ถ้าคุณทำข้อนี้ได้จะกลับมาเสมอแต่ถ้าเกิดคุณทำข้อนี้ได้จะทิ้งห่างทันทีนะฮะคำนี้คือคำสุดท้ายในรอบประมูลผมขอคำปริศนาครับ
ขออักษรตั้งต้นครับ
สำคัญมากนะกอไก่ครับคำใบ้ในข้อนี้คือ เรียงเส้น
เริ่มประมูลที่ หกตัวอักษร ประมูลครับ
กอไก่ก่อนครับมาแล้วครับกอไก่ครับ
ไวจริงๆ
ห้าไปก่อน
ห้า ห้าก่อนครับ
ห้า
ห้าครับ
ห้าครับ
มั่นใจที่ห้า
ครับ
โยนมาผมตอบได้นะเอายังไง
เราห้าเสร็จปุ๊บเขาได้เล่นเราก็ค่อยนายอีกรอบหนึ่ง
แล้วถ้าเกิดเขาตอบเลยล่ะ
ห้าก่อน
ห้าก่อนดีกว่า
ห้า
ถ้าสามด้วย
ดูดูดูไม่น่าจะศูนย์ดูไม่น่าฝั่งนู้นไม่น่าจะศูนย์ใช่
เขายังคิดอยู่ไงตอนนี้
มั่นใจที่
ห้าครับ
ห้า ยืนยันครับประมูลที่ห้าตัวอักษรครับ
เอาละครับตอนนี้โอกาสมาที่ขอไข่ครับกอไก่ประมูลมาที่ห้าตัวอักษร เราจะเลือกประมูลที่เท่าไหร่ครับ
สี่ค่ะ
มั่นใจที่สี่ สี่นะครับ มั่นใจที่สี่ตัวอักษรครับ
โอ้สี่ตาใสๆเลยนะสี่ สี่แบบสี่ไม่รู้เรื่องเลยอะ ต่ำกว่าสี่หรือโยนกลับครับ
เอาสามครับไม่โยน
มั่นใจเล่นเองที่สามตัวอักษร
ผู้ชายตัวจริง
พร้อมนะครับ ไม่มีโอกาสแล้วนะครับพวกคุณไม่มีโอกาสแล้วนะครับ สองคะแนนนี้ถ้าคุณทำได้ จะเจ็ดเท่าทันทีแต่ทำไม่ได้เขาจะได้เป็นเก้าทันทีนะครับ
ครับ
พร้อมนะครับผมขอสามตัวอักษรครับ คำใบ้คือเรียงเส้น คำตอบคำนี้คือ เพื่อสองคะแนน พูดเร็วพูดมาเร็ว
อะไรสามมิติ
อืม เร็วเร็วมีเวลาเร็วเร็วเร็ว
หมดเวลาไหม
อะไรกี้สาม
ทีมกอไก่ทำไม่ได้ครับสองคะแนนนี้ควรเป็นของขอไข่
อ๋อรู้แล้ว
และมาดูซิว่าขอไข่จะตอบข้อนี้ได้ไหมครับ
สักคิ้วสามมิติ
สักคิ้วสามมิติเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง